ตัวนี้เป็นกบคิ้วนะครับ โทนสี เหมือนกันนะครับ โทนสีส้มท้องเหลืองนะครับ เหลืองขาวขาวมุกนะครับแล้วจะมี ด้านหลังเขาจะเป็น นะครับ เป็นสีประมาณนี้ครับ ลายดำแล้วมีออก สีทองคาดกลางนะครับ ผู้เหลืองส้มนะครับเดี๋ยวเรามาดู action กันครับ น้ำหนักดีตีไกลนะครับ ยิ่งลอกลื่นๆคันดีดดีๆรับประกันเลยครับ สี่สิบห้าสิบเมตรไม่ขาดครับ กบของผมผมไปทำเฉพาะไซส์ห้าเซนเท่านั้นนะครับ กบทุกรุ่นที่ผมทำไม่ว่าจะเป็นรูปทรงต่างๆ ที่ไม่ใช่คิ้วนะครับหรือว่าเป็นคิ้วก็ช่างผมมาทำประมาณห้าเซนไม่ตายตัวครับประมาณห้าเซนถึงห้าเซนนิดๆ